ป๊าด สวยงามทัว หัวหน้าจร๊ยจัดหนักจัดเต็มนะครับ โอ้ เหลืออีกนิดเดียวครับ สระลูกนี้ก็จะเป็นรูปเป็นร่าง ตรงนี้ โอ้ ทำได้สวยมากเลยอะ เบิร์มสองชั้น อันนี้ชั้นแรก นั่นชั้นที่ 2 อันนี้ลงไปประมาณ 3 เมตร รวบรวมไปแล้วก็ประมาณนู่นแหละ 7-8 เมตรครับ เจ้าฟันปีศาจ นี่ครับ เราลงมามุมล่างครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ตรงนี้ก็เหลือแต่งตรงนี้เล็กน้อย น้ำมันซึมครับตรงนี้ อ่ะ ใส่ไป จะรึบ มาอีกประมาณ เหลืออีกประมาณไม่กี่วันก็จบแล้วครับตรงนี้ หัวหน้าจร๊ยทำเร็วมากเลยอะ ควบฟันปีศาจ ฟืดฟาด ฟืดฟาด ใส่เยอะเหมือนกันนะ ฝนก็จะมาแล้วครับ ต้องดูหลายๆ มุม อันนี้เราอยู่มุมบนแล้ว แต่ละตักของเขานะ ไม่ธรรมดา ฝั่งโน้นก็เสร็จแล้วครับ ดึง slope เสร็จแล้ว เหลือแต่เนินเขาตรงนั้น จะเอายังไง โอ้ ปาด ใช้แรงค่อนข้างจะเยอะ อยู่เฉยไม่เป็นครับ ค่อยๆแซะ ค่อยๆเล็มไป มาดูตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ได้ ที่ไหนได้ เป็นรูปเป็นร่างเฉยเลยอะ วิ่งกันสามคันครับวันนี้ โอ้ สระลูกนี้บรรจุน้ำได้ไม่ธรรมดานะ <laughs> มันใหญ่แล้วก็ลึก อย่างนี้ต้องทำที่ล้อมรั้วไว้หมดเลยครับ เผื่อเด็กเขามาเล่น พลัดตกลงไปนี่ จบเลยครับ ขึ้นไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันลึกมาก แต่ทิ้งเbermไว้อยู่นะตรงนี้ แต่นี้ดึง slope อีกชั้นหนึ่งขึ้นไปครับ เจ้าฟันปีศาจคันเดียวเลยครับ จัดการดึง slope อ้าว ไม่ไหวเหรอ ลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับ ต้องขึ้นแล้วครับ ทำงานเรียบร้อย อ้าว ปีนดินขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่า หรือทำยังไง ขึ้นไปคืน หรือยังไงครับ โอ้ เดาใจยากคนนี้ อ๋อ เขามาตัดตรงนี้ให้มันทรงครับ อยู่ด้านล่างบ้างละ อยู่ด้านบนเยอะแล้ว อ่ะ ถอยไป เฮ้ย ไม่ต้องเบรก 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 <laughs> อันนี้ถ้าใครทำโคลนลงไปนี่เรียบร้อยนะ ท้ายระเบิดนี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าควันขาวครับ ใส่ประมาณ 4-5 ตักครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าควันขาวขึ้นนะ มา เหลืองอร่ามงามแท้ครับ โอ้ย ท้ายระเบิด แต่โชคดีไม่มีโคลนครับ ใจหายใจคว่ำนะ สำหรับคันนี้ ใครขับคันนี้ครับ โอ้ โรยเลยอ่ะ <laughs> โอ้ ปลอดภัย ปลอดภัย ไร้กังวลครับ